Good luck this week. Enjoy.
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้พาก็อยู่ที่สนามกอล์ฟ Royal Porthcawl Golf Club นะคะ ก็เป็น major แมตช์สุดท้ายของปีนี้แล้ว ก็วันนี้พาจะไปซ้อมเก้าหลุมก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในสนามกันนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้พาอยู่ที่ประเทศเวลส์นะคะ อ่า week นี้พามีการแข่งขัน major สุดท้ายของปีค่ะ แมตช์ AIG Women's Open นะคะ ที่สนาม Royal Porthcawl Golf Club ค่ะ พาได้มีโอกาสไปซ้อม สิบแปด หลุมที่สนามนั้นแล้วนะคะ ก็บรรยากาศโดยรวมถือว่าโอเคค่ะ ก็ตัวสนามมีความยากโดยเฉพาะอารอบหลุม สิบ ค่ะ พารู้สึกว่ารอบหลุม สิบ อ่ะ มีบางหลุมที่ถ้าเกิดเสิร์ฟช็อตแรกไปไม่ดีอย่างเงี้ย ช็อตต่อไปค่อนข้างไกลค่ะ แล้วลมค่อนข้างแรงเนาะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคค่ะ พารู้สึกว่าปีนี้อากาศน่าจะดีกว่าปีที่แล้วค่อนข้างเยอะก็ ถือว่าโอเคค่ะ
พรุ่งนี้แข่งวันแรกแล้วนะคะ มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
พรุ่งนี้เป็นวันแรกที่จะแข่งตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าพาวไม่ได้เล่น week ที่แล้วเนาะก็กลับไปพักผ่อนที่ประเทศไทยประมาณ สอง อาทิตย์ค่ะ ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าพาวรู้สึกว่าพาวก็ต้อง reset ตัวเองใหม่ว่าพาวต้องทำ routine ยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็เต็มที่ค่ะ
ด้วย week นี้ที่สนามติดทะเลเลยนะคะ ลมแรงมากๆ จะมีการวางแผนกับการเล่นกับลมใน week นี้ยังไงคะ
ตอนที่ได้ไปซ้อมมาค่ะ มีวันมีเมื่อวานที่พาไปซ้อมมาเก้าหลุม แล้วก็มีฝนตก แล้วก็ลมค่อนข้างแรงกว่าวันจันทร์ที่ไปซ้อมนะคะ ก็เพราะว่าความยากมันก็คือตามสไตล์สนามกอล์ฟ links course ค่ะ คือถ้ามีลมแล้วก็มีฝนเนี่ยก็จะยากกว่าปกติ แต่พาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดช็อตแรกเนี้ยพาสามารถตีให้อยู่แฟร์เวย์ได้ค่ะ ช็อตต่อไปพารู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ มันยังสามารถตีขึ้นไปแบบ on บนกรีนได้อยู่ค่ะ